สี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่ง มีด้านยาวเป็น4เท่าของด้านกว้าง และเส้นรอบรูปของรูปนี้ยาว90เซน จงหาความยาวของด้านกว้างและด้านยาว อย่างที่ครูบอกถ้าเจอเกี่ยวกับเลขาคณิตเป็นรูปภาพอะไรสี่เหลี่ยมมุมฉากอ่ะเรียนรู้เขียนสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อน ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ทีนี้ <coughs> สังเกตดูเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสี่เหลี่ยมเนี่ยอยู่2ข้อความ ด้านยาวเป็น4เท่าของด้านกว้างกับอีกอันนึงก็คือเส้นรอบรูปยาว90เซน ถ้าสมมติมันมีความสัมพันธ์อยู่2ส่วน แล้วมีข้อความหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเลขนะ ข้อความเนี่ยจะเอาไว้สร้าง สมการ ข้อความที่มีตัวเลขจะเป็นสร้างสมการแต่ข้อความที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งของต่างๆในเหตุการณ์ตัวเนี้ยจะเอาไว้ สมมติตัวแปร คือถ้าเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บให้เราแยกเป็นส่วนเฮ้ยตรงนี้ใช้งานอะไร ตรงนี้ใช้งานอะไรมันจะง่ายขึ้น อย่าเอาทุกอย่างมาผสมกันในครั้งเดียว ถ้าอย่างนั้นถ้าครูถามว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีกว้างกับยาว เขาน่าจะให้ด้านไหนเป็น x ด้านกว้างถูกเวลามีความสัมพันธ์ระหว่างของสองอย่างเนี่ย มันจะมีปริมาณข้างหน้ากับปริมาณข้างหลังโดยปกติแล้วเราจะเอาปริมาณข้างหลังนั่นแหละเป็น x มันจะทำให้สมมติตัวแปรได้อ๋อถ้าอย่างนั้นให้ด้านกว้าง เท่ากับ x หน่วยเป็นเซน แล้วด้านยาวเราก็อ่านตามบรรยายเลยด้านยาวเป็น4เท่าของด้านกว้าง นี่ไง ด้านยาวเป็นก็คือเท่ากับ4เท่าของก็คือ4คูณกับด้านกว้างกว้างก็คือ x ก็กลายเป็น 4x แบบนี้ ตรงนี้ได้แล้ว สมมติครูไปเขียนตรงนี้นะ กว้างก็คือเส้นเนี้ยอันนี้ x อันนี้ก็ต้อง x ด้วยสิ อันนี้ด้านยาว 4x อันนี้ก็ 4x ด้วยสิ แล้วตรงนี้คือเส้นรอบรูปถูกป่ะ เส้นรอบรูปนี่เดี๋ยวครูเขียนสองแบบนะ ถ้าแบบที่หนึ่งไม่คิดอะไรมั่งอ่ะเส้นรอบรูปก็คือ ทุกด้านรวมกันต้องเป็น90อันนี้แบบไม่ต้องเข้าสูตรไม่ต้องอะไรไม่ต้องคิดมากทุกด้านรวมกันก็คงเขียนก็เลยเป็น 4x บวก 4x บวก x บวก x ต้องเป็น90แต่ทีนี้มันมีอีกแบบหนึ่งเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมันมีสูตรของมันอยู่เหมือนกันนะก็คือ กว้างบวกยาว แล้วคูณ2ต้องเท่ากับ90แบบนี้ก็มี แต่ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคูณ2เนี่ยอยู่ข้างนอกวงเล็บเขาไม่เขียนอย่างนี้นะเขาจะไปเขียนอยู่ข้างหน้าวงเล็บเป็นอย่างนี้เลย แบบนี้ก็ได้ แล้วลองแทนสูตรดูก็2คูณกับกว้างกว้างก็คือ x บวกยาวยาวก็คือ 4x แบบไหนก็ได้ ออมชอบแบบข้างหน้าหรือแบบข้างหลัง ชอบแบบข้างหลังเนาะดูแล้วมันเป็นสมการดี เนาะเขียนไม่เยอะใช่ไหม <laughs> เอาทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวครูทำทั้งสองแบบแล้วกันเนาะ 4x บวก 4x เป็น 8x 8x แล้วก็บวก x บวก x ก็คือบวกอีก1กับ1ก็กลายเป็น10ก็เป็น 10x เท่ากับ90เหมือนเดิมนะใช้วิธีการย้ายข้างนะ พอเจออย่างนี้เสร็จปุ๊บตัวที่เราจะต้องสนใจคือเลข10และ10คูณอยู่ ถ้า10คูณอยู่ก็ย้ายไป หารฉะนั้น x เท่ากับ9โอเคทีนี้มาดูอันนี้กัน บอกก่อนไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราเห็นวงเล็บเราจะต้องเอาตัวเลขข้างหน้าเข้าไปคูณก่อนนะครูสอนการแก้สมการเนี่ยในวงเล็บนั้นมันคำนวณอะไรกันไม่ได้ อย่างเช่น2คูณกับ x ลบ3อย่างเงี้ย2ตัวนี้มันคำนวณอะไรไม่ได้เราก็ต้องก็เลยเอา2เข้าไปคูณนี้ แต่ถ้าในวงเล็บมันคำนวณได้ก็คำนวณไปก่อนนี่ไง x บวก 4x เนี่ยมันคำนวณได้มันก็จะกลายเป็น 5x แล้วมี2อยู่ข้างหน้าวงเล็บเนี่ย มันก็คือการคูณกัน2อยู่หน้าวงเล็บที่ข้างในมันคูณกันอยู่ไม่ใช่บวกลบมันก็จะเป็นการ คูณกัน2 5เป็น 10x นี่ไงแล้วก็ย้าย10 10คูณอยู่ก็ย้ายไปx ก็เท่ากับ9ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ตามเนี่ยตั้งต้นไม่เหมือนกันหรอกแต่คำตอบออกมามันต้องเหมือนกัน แล้วเราก็มาสรุปคำตอบเขาถามอะไรความยาวของด้านกว้างและด้านยาวโอเคถ้าอย่างนั้นก็ตอบแล้ว กว้างเท่าไหร่ กว้างเท่ากับ x ก็คือ9ตรงๆแล้วยาวคือ 4x ก็คือ4คูณกับ9 4คูณ x ซึ่ง x คือ9ก็4คูณ9ได้36เซนอันนี้ก็คือคำตอบ